ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดปู่ทองนะครับผมจะมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายกันนะครับผมก่อนที่ปู่จะไปธุดงค์นะฮะหรือว่าจะไปภูเก็ตนะครับ FC ครับ แนวทางของปู่งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่ามีเพิ่มเติมยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นโค้งสุดท้ายกันนะครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณวัดปู่แล้วนะครับผมปั๊บเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของหลวงปู่นะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ FC ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของหลวงปู่กันครับผมเดี๋ยวตามมาครับเชิญครับผมฝากปัจจัยมาแล้วครับ
ค่ะปู่เอา
โอ้สาธุครับผม
ใส่จานบ่ค่ะ สาธุอนุโมทนาสาธุนะค
ครับ
ผู้ใดเนาะมีผู้ใดเนาะ
ะ
ครับ
เอารับพรเด
ค่ะรับพร้ไปนำ
อ
ครับผมเอารับพรก่อน
กันค่ะ
ผู้ที่ได้รับ
ตั้งกล้องแทบไม่ทันเลยครับปู่
ผู้ที่ได้รับผู้ได้ส่งปัจจัยอ้าว อิมินาปุญญกัมเมนะด้วยเดชะผลบุญผลทานในครั้งนี้ขอให้ไปค้ำชู อุดหนุนบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีพระนางธรณีพระนางคงคาพระยามัจจุราชนายนิริยบาลนายพันธุลเสนาบดี กับทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่สิริคุตอมาตย์ชั้นจาตูมมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงที่สุดมหาพรหมเบื้องต่ำตั้งแต่เวจีขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลกโดยรอบสุดขอบจักรวาลอนันตจักรวาลท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเดชะผลบุญผลทานในครั้งนี้ข้าพเจ้านายนางอะไรอธิษฐานเอาเด้อ ให้ได้สิ่งที่ปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดให้สุขภาพแข็งแรงคิดให้ร่ำรวยเงินทองขอให้ประสบความสำเร็จดังที่ปรารถนาด้วยเถิน
สาธุ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปเมวะชมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยตั้งแต่นี้ต่อไปให้มีแต่โชคแต่ลาภให้มีแต่โชคแต่หมานด้วยเดชะผลบุญผลทานในครั้งนี้ด้วยเถิ
สาธุครับสาธุครับ
น
โอ้ไปซื้อแผ่นมุงปูขาวเหรอครับปู่
โอ้ปู่สิ ไปซื้อสังกะสีพอดีบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
พอดี
เนี่ย
พอดีมาย้ำว่าโค้งสุดท้าย
มาปีนทำโค้งเองขึ้นมาแต่ปวดแขนนี่เลยก็เลย
อืม
ก่อน
โยมก็เลยก็ห้ามปู่ทำเด้อบาดนี้คนที่เขาถวายมา
โอ
อ้
ให้ไปจ้า
ครับ
ืม
งช่างมาทำไม่ใช่ใครเนาะ ก็เลยไปจะทำกับพระเนี่ยเพิ่นมาใหม่
ค่ะ
ทำกับก็พอได้ก็จะไปซื้อมาก็มาใส่มันไม่เยอะมันแค่12 แผ่น
FC ว่าปู่ฝันย้ำอีกบ่โค้งสุดท้าย
อืม
อยากให้ปู่อันเน้นให้ว่าซั่น
ปู่กะ ฝันแต่ว่าฝันอยู่แต่ว่ากะ คิดว่า โตลักๆโตยังคือสิบ่ไปใส่ดอกแต่
โต
อืม
ว่าก็มีโอกาสเพี้ยนได้คือแต่มันดังหลาย
หลัก
ครับ
อืม
มันดังมากเพิ่นว่าจะกลับ
น่ะ
มันจะกลับหัวไม่ว่ากลับหัวหรอกตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้มันแทนกันเนี่ย
ตัวใดปู่เปิดให้ปู่
ครับปู่นี่ครับ
เห็นแล้วมันแทนกันเพิ่นว่านี่ ตัวนี่
เก้ากับหกนี่บ่
อืม
พอไหมเข้าตัวไอ้ตัวนี้นี่ตัวนี้
ค่ะ
มันแทนกันได้เพิ่นบอก
1 กับ 7เหรอครับปู่
นั่นแหละเมื่อแทนกันได้เด้อตั้วนี้
โอ
ถ้ามันดังมากๆคนรวยไม่พร้อมกันก็จะตีออกมาเป็น
เจ็ดเก้าบ่
ขีดหัวมาอีก
ครับ
แต่ว่าจะสลับ แต่ก็หลักก็คือหลักนั่นแหละไม่เปลี่ยนแต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนได้ เพิ่นก็บอก
19เป็น79บ่ปู่479จังซี่บ่ค่ะ
เปลี่ยนออกมาเป็น <coughs> มากลับมาเพิ่มสักหน่อย
ครับ
<coughs> เพิ่มใส่อย่างหน่อยเพราะว่าตัวนี้เพิ่นบอกว่ามันคักหลายมันทั่วประเทศคนมันจะไม่รวยพร้อมกันมันว่า
อืม
แต่ว่าคนมันจะ
ปู่แล้วครับ
ใช่
ให้เพิ่มตัวไหนครับปู่
ให้ก็ให้จากไอ้เลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดแต่มันมา
จาก
สี่
ต้องแทน
19เป็น 79อย่างนี้เหรอครับปู่
ใช่ใช่
เปลี่ยนตัวใด419เป็น479บ่ค่ะ
เขาว่าเพิ่นก็ว่ายังอยู่แต่ว่าก็แต่ถ้ามันเพี้ยนนี่ว่าสิ
โอ้
ยังอยู่เหมือนเดิมแหละยังแหละแต่มัน จากเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดแทนไป
ครับ
นะ
เผื่อมันเพี้ยนนะปู่เนาะ
โค้งสุดท้าย
มันจะพลิกได้ซ้ำนี้ละนะ
ครับ
มันจะพลิก
แต่ว่าตัวเก่าเนาะปู่
ตัวเก่ามันจะพลิกถ้ามันจะพลิก
79ตัวเพิ่ม79ปูเน้นตัวใดค่ะที่นี่
ก็
เน้น419หรือ919ค่ะปู
ก็ตัวแรกนั่นแหละคือตัวแรกคือตัวแรกคือตัวแรกแหละถ้าเราจะกันจะยังกันมาจาก หนึ่งมาเป็นเจ็ดเท่านั้นแหละ
ไอ้ที่ผลไม้9 อย่างนั้น
419
ใช่ใช่นั่นแหละ
ใช่ไหมครับปู่
นะ
อืม
ใช่
อืม
กเน้นเลย
มาเพิ่มใส่
ตอนนี้เห็นบ่
แมนถ้าจะเพี้ยนออกมาได้อะ
ครับ
อืม
ก็มี
มีคำสองตัวซ้ำนี่ละ
FC ทางบ้านนะครับ
ตัวเก่า
อยากให้ตามโค้งสุดท้ายปู่ครับผม
เก่า เก่าถ้า ให้ไปแล้วไม่มีเปลี่ยนมันบอกว่าใช่ไหมแต่ว่าถ้าเขาจะทำ
ลากไป ฮะ บ่ไหว คือบ่ฝันหยังอีกเนาะปู่
ปู บ่ได้ฝันมันก็ มีแต่ย่างย่างย่างนี่แหละล่ะ
เหมือนเดิม
คือตัวเลขไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยน
นะครับ เพิ่มเติมคือจาก1เป็น7อย่างนี้แหละครับปู่
แค่นั้นแหละ
ปู่ก็จะเดินทางไปวันที่19ใช่ไหมครับปู่
ย่นลงมาแล้วเป็นวันที่17
เอ
<laughs>
อย่น
ว่าออกเลขอีกแล้วบ่
ย่นลงมา โอ้ย
เอ้า
ย่น
19 17
ซื้อตั๋วไม่ได้
เป็น 17
ซื้อตั๋วได้วันที่17บาทนี่
ซื้อตั๋วได้วันที่17
ใช่
เอา
ย่นลงมาโอ้
ย่นลงมานะครับผม
ดังอยู่เลยล่ะปู่17
<laughs> คือปู่ทอง
เขียนใหม่
คือ
ย่นเดินการเดินทางนะเรา
เลื่อน
ตัวเล
การเดินทาง
การเดินทาง
ขที่ปู่เน้นก็มี19นะปู่เนาะ19แล้วก็ผลไม้9อย่างใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่
419เป็น479
9อย่าง
ครับก็เป็น
ผลไม้9อย่างยังอยู่เหมือนเดิมผลไม้9อย่าง
ครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะปู่เนาะ
ยังไม่เปลี่ยนแปลง
มีเพิ่มเติมก็มีแค่เปลี่ยนจาก1เป็น7แค่นั้นเองนะฮะ
ใช่ละ
919เดินทางไปวันที่17
ครับ
เอาน้ำอยู่บ่ปู 17 17
ซื้อตั๋ว ก็แล้วแต่ผู้อยากได้แล้วเนาะอันนี้ อันนี้มันคือวันเดินทางเนาะ
เอาซ้ำนี่เนาะปู
ทีแรกว่าจะไป19มันไปบ่ได้เด้ เครื่องเขาบ่มีให้ไปก็ได้ไป17ก็ได้ไป17
ตัวเลขคือจะซ้ำกันไปซ้ำกันมานี่ครับ19กับ79อย่างเงี้ยเนาะ
ส่งมา
มีอยู่แค่นี้นะครับ
ไปซ้ำไปซ้ำมา
แนวทางของปู่ทองนะครับ
มา
วังนาคา
หนึ่งไม่มีสองหรอกว่าหนึ่งไม่มีสองถ้าว่ายังไงต้องว่าอย่างนั้น
ครับ กุฏิเป็นไงครับกุฏิเสร็จแล้วเหรอครับปู่
ยัง ก็ได้ไป ทำเพิ่มไปซื้อไอ้อิฐ ซื้ออิฐซื้อปูนมาลง โยมได้มาช่วยซื้อกองไว้รอช่างมานี่
ครับ
ตัวเน้นโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
รอช่างกุฏิ
คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะปู่
แมนระวังสลับค่อยๆไป เพราะว่าเราทำตัวเองไม่ได้หมดเนี่ย
กี่งวดแล้วครับปู่ งวดนี้งวดที่เท่าไหร่ครับผม
งวดที่เท่าไหร่ จำไม่ได้นะมันเยอะหมด <laughs> เนาะ
ถูกจนนับหลงเลย
มันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกครั้งเนาะ
ปู่แล้วจำบ่ได้เด้
โอ้
มันหลายงวดเข้าสู่งวดเนาะค่ะ
ไม่ได้จำ
ถูกจนนับหลงเลย
ไม่จำ บ่จำ เรื่องถูกไหม
นมัสการปู่
สาธุ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ทองนะครับผม419 479นะครับผม นะครับโค้งสุดท้ายนะครับย้ำตัวเลขนะครับผม ครับแคปหน้าจอไว้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
มาที่นี่
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมเกือบลืมนะฮะปู่บอกว่าให้ไปหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้ให้หน่อยนะครับผม463017นะครับ FC ครับ นะฮะ017นะครับผมปู่บอกให้หยิบให้หน่อยนะฮะอันนี้ก็ ทางช่องก็ปิดคลิปแล้วนะครับผมแต่ปู่บอกว่า เพิ่มให้หน่อยนะฮะหยิบลอตเตอรี่ให้ปู่หน่อย463017นะครับผม ครับ